ตอนนี้อันยายโสก็อันได้ผักขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะเนาะยายโสสิมาลอกจ้ะ มาลอกลวกกินเนาะจ้ะเนาะ ลวกกินจักค่ำนี่นะเนาะจ้ะ ลวกกินจักค่ำ หาแนวอยู่แนวกินไปเนาะจ้ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายมีอีหยังก็กินอันนั้นแหละจ้าบ่มีก็ไปหาเก็บมากินเนาะจ้า ไผบอกมันบ่มีอัน ไผบอกมันบ่มีผักอันกระถินผักตำนินคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ สมมุติเอาเนาะจ้ะ <laughs> นี่ละจ้าชีวิตก็เลย เมืองนอกเมืองนาก็คือเมืองไทยนั่นล่ะจ้า แล้วแต่เฮาสิอยู่สิกินจังไดเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เฮาสิปฏิบัติตัวแบบใดเนาะจ้ะ ลอกเอาแต่จังสีมันจ้ะเอาไปลวกกินอัน เอาแต่ลำมันเนาะจ้ะเนาะ ไปลวกกินพี่น้องได้หยังกินเนาะจ้า ได้หยังกินแลงกินง่ายเนาะ อากาศก็ ยามมื้อเช้าก็ยังเย็นๆอยู่เนาะจ้ะเนาะยายโสก็ยังอันนุ่งอันเสื้อแขนยาว แต่ว่ายามกลางเว็นนี่สิพอดีจ้ะอยู่สวีเดนเนาะตอนนี้ แต่ว่าก็แล้วแต่ภาคเลยจ้ะ ภาคยายโสอยู่นี่บ่ถือว่าหนาวแฮงเด้จ้ะภาคเหนือนี่คักกว่านี้อีกจ้ะภาคเหนือของสวีเดนเนาะ เวลาหน้าหนาวนี่ สิติดลบอยู่30-40 องศาพุ่นเด้จ้ะ อันภาคเหนือน่ะนะ อันยายโสอยู่นี่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะจ๊ะเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็บ่ถือว่าขนาดว่าบ่หนาวนี่ยายโสก็ยังซักวักๆอยู่จ้ะ ใครเป็นหยังเนาะจ้ะอันมาอยู่บ้านอยู่เมืองเขาเจ้าได้เนาะจ้ะแม่นบ่พี่น้องว่า อันอยู่บ้านเฮาเฮาเคยอยู่อากาศร้อนเนาะจ้ะ มาใหม่ๆว่ายายโสยังว่ายายโสสิอยู่บ่ได้เนาะจ้ะ เฮ็ดจังได๋สิบ่ตายบ่สนุกหนาวปานนี้สนุกยายโสว่า <laughs> อยู่ไปอยู่มาบัดก็เป็นยังบุญอยู่จ้ะยายโสก็บ่แพ้อันนั้นอันนี้เนาะจ้ะยายโสก็บ่แพ้อัน ดอกไม้ดอกไหลอีหยังยายโสก็บ่แพ้จ้ะก็จะว่า อันก็ว่าคุณพาเพิ่นรักษาคุ้มครองอยู่เนาะจ้ะเนาะก็ยังว่าดีอยู่จ้ะ บุญหลายสายยาวแล้วที่เฮาอยู่ดีมีแฮงเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่แพ้อันนั้นอันนี้ ยายโสเสียบักพริกไว้เนาะจ้ะ อันแล้วก็อันนี่แหละจ้ะหอมแดงกระเทียมอัน บักเขือเทศเนาะหรือว่าบักเขือเคี่ยบ้านเฮาล่ะจ้ะ อันบ่สิว่ายายโสเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดบาร์บีคิวติว่าติ โนโนจ้ะบ่แม่นบาร์บีคิวสิจี้บักพริกตำแจ่วจ้ะ ตำแจ่วกินกับลวกผักเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะมาเบิ่งจ้ะที่อัน จี้บักพริกเนาะจ้ะ ก็สิมาลวกผักถ่าเด้อจ้าบาดนี้ ข้างหม้อลวกผักเนาะ เอาเกียใส่เด้อจ้ะหม้อน้ำเดือดๆบัดสิว่า ยายโสภาษาลวกผักก็เอามาโซ่เนาะบัดสิว่า <laughs> ผู้ลางคนก็บ่รู้เด้จ้ะเด็กน้อยมันบ่รู้เด้ซุมื้อเนี่ย แล้วก็เอานี่ใส่เนาะจ้ะเนาะเอาผักใส่จ้ะ เอาผักใส่ผักที่ยายโสไปเก็บมาแล้วจ้ะ ผักใส่เนาะ ปิดหม้อไว้ปิดฝาหม้อไว้จ้ะจักหน่อยเนาะ ปิดฝาหม้อไว้จ้าลวกผักกินกับแจ่วตอนนี้ ก็ลวกผักแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ ลวกจักหน่อยก็เอาขึ้นเนาะจ้ะ บัดสิว่าอัน คือจังเอาเกียใส่เวลาลวกผักว่าติว่า สีมันจังบ่ตายจ้ะสีเพิ่นจังบ่ตายเนาะ ก็สิเขียวงามจั่งซี้แหละจ้ะเวลาเราลวกผักเราจังเอาเกียใส่เนาะ เห็นบ่จ้ะเวลาเพิ่นลวกผักลวกหยังขายเนาะเพิ่นก็สิเอาเกียใส่นี่ล่ะ จ้าตอนนี้ยายโสก็จี้บักพริกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ จี้บักพริกเรียบร้อยแล้วจ้ะยายโสสิมาจัดการตำเด้จ้ะบาดนี้ อันอุปกรณ์การต่อสู้จ้ะขาดบ่ได้เนาะ ครกกับสากจ้ะ พาพี่น้องมาตำแจ่วบักพริกดิบจ้ะ ตำคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะโอ้ยยายโสเฮ็ดกินแบบบ้านๆเลยจ้ะยายโสบ่มีอีหยัง มากมายเลยกับชีวิตนี่ <laughs> ตำมาลวกพวกเป๊กกินโลดจ้ะบ่ได้ยากเนาะจ้ะ ตำแจ่วบักพริกดิบกินกับลวกผักเนาะจ้ะเนาะติดนิสัยยกครกจ้ะ ตำแจ่วบักพริกดิบตำแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ จ้าตำใส่ครกอันแหลกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายโสตำเรียบร้อยแล้วจ้ะเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อันเครื่องปรุงนี่สิบ่ใส่หยังเลยจ้ะสิใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัวผงนัวล่ะหรือผงชูรสล่ะเนาะจ้ะ ปลาแดกที่ยายโสอัน ปรุงไว้แล้วเนาะต้มปรุงไว้เรียบร้อยจ้ะ ในกินยายโสบ่มีสูตรจ้ะ สูตรตามใจฉันเนาะจ้ะเนาะใครอยากเฮ็ดแบบใดกินก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะ แต่ไปอันให้ไปผู้เฮาได้กี่แห่งโอ้ยมีอิหยังก็ใส่อันนั้นเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ว่า ยากหรอกว่าแต่มีผงชูรสกับปลาแดกกับเกลือแค่นั้นแหละจ้ะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆจ้ะตำมาโลโคกเป๊กโลดจ้ะ ห่านมันก็เป็นแจ่วเท่าตัวนอกบาทนี่ ไปยากหยังภาษาตำแจ่วบักพริกดิบเนาะจ้ะ โอ้ยหอมเลยพี่น้องเลยบาทนี่ แจ่วปลาแดกจ้ะแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกบักพริกดิบเนาะ พู้น ฟังเสียงขวดครกมืออาชีพขนาดเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วบักพริกดิบ จ้า แนวกินบาดที่เนี่ย มาเด้อ ผู้ใดสิมากินข้าวนำยายโสเนาะจ้ะเนาะ อันยายโสนึ่งข้าวก่ำเนาะจ้ะ นึ่งข้าวก่ำ ข้าวก่ำแล้วก็ลวกผัก แล้วก็แจ่ว ตำแจ่วบักพริกดิบ แล้วก็อันปิ้งหมูเนาะจ้ะเนาะ ของหวานก็สิมีบักม่วงจ้ะ บักม่วงหน่วยหนึ่งเนาะ มาจ้ะ มาบาดนี้มาลงมือเนาะ ข้าวงาย ส่ำนี้ก็แล้วดอกจ้า อันกินง่ายๆนะจ้ะ บ่ต้องกินยากมันดอก จ้ำแจ่วพริกดิบจ้ะ ผักนี่ก็บ่ได้ลงทุนเด้จ้า ผักนี่ไปเก็บอยู่ในป่าเนาะ หวานหวานจ้ะ ผักเก็บมาใหม่ๆมาลวกแล้วหวานจ้ะ มักกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยายโสมักกินแบบนี้ ไผสิกินหยังยายโสก็บ่สะออนจ้ะ กินโลด กินอาหารดีๆ <laughs> ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วจ้ะ กินข้าวกับแจ่ว พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะ กินไปพอแล้วมื้อแล้วเว็นเนาะจ้ะเนาะ มื้อรุ่นมาพอได้มีแฮงสู้ชีวิตต่อไปเนาะจ้ะ กินข้าวได้ก็อัน กินข้าวแซ่บก็อัน มีกำลังวังซาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเพิ่นว่านั่นล่ะจ้ะ คันหิวข้าวนี่ โอ้ย เบิด อันขาก็ลอย แขนก็ลอยจ้ะ อันเฮ็ดเวียกก็บ่มีแฮงสิเฮ็ดเนาะ คันหิวข้าววันเถาะ คันกินข้าวแล้วนั่นแหละ กำลังจักว่ามาแต่ไสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คิดพ้อเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำบ้านเฮาแต่กี้แหมจ้ะ คันหิวข้าวละลอยไปเบิด ใจฮ้ายพร้อมจ้า อันกะซั้นเพิ่นสิพาว่า อันสึกหัวเข่า สึกหัวเข่าบ่จ้า พี่น้องเคยได้ยินบ่จ้า ยามหิวข้าวจั่งซี้ อันนิทานอีหยังก็ล่ะ ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตายก็ยังมีเนาะจ้ะเนาะ สมัยเกี้นี่แหละจ้า ก็เกิดจากความหิวตาลายนี่แหละจ้า เพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวให้หิวแฮงเนาะจ้ะ มันสิสูน <laughs> มันสิสูนแม่นบ่จ้ะ โอ้ย ลวกผักคุยแจ่วเนาะจ้ะเนาะ คุยแจ่ว แซ่บจ้ะ เอาละจ้า คลิปนี้ยายโสกับพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ อันพี่น้องผู้ที่กดติดตามแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทั้งผู้ใหม่ผู้เก่าเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งยายโสแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า หวัดดีจ้า